ยกมือขึ้นเถิดนา ไหว้บูชาพระรัตนตรัย บูชา คุณพระพุทธ ที่บริสุทธิ์และผ่องใส บูชาคุณพระธรรมที่ท่านน้อมนำเชิดชูไว้ บูชา คุณพระสงฆ์ที่ท่านดำรงพระศาสนา บูชาบิดามารดาที่เลี้ยงเรามาจนเติบใหญ่ บูชาครูบาอาจารย์ที่ท่านบันดาลวิชาให้ไว้ บูชาห้าอย่างนี้จำให้ดีนะท่านเอ๋ยเตรียมตัวกราบเถิดนา ท่านที่มาในกองทัพธรรม กราบหนึ่งคุณพระพุทธที่บริสุทธิ์และผ่องใส กราบสองคุณพระธรรมที่ท่านน้อมนำเชิดชูไว้ กราบสามคุณพระสงฆ์ที่ท่านดำรงพระศาสนา กราบที่บิดามารดาที่เลี้ยงเรามาจนเติบใหญ่ กราบหาครูบาอาจารย์ที่ท่านบันดาลวิชาให้ไว้ กราบไหว้ให้ได้ห้าครั้งเพื่อพลังพระศาสนา ต่อไป ภายภาคหน้าเราจะถึงซึ่งพระนิพพาน